ครับเครื่องนี้ ลูกค้าส่งมานะครับก็คืออาการเนี่ยชาร์จไฟเข้าเต็มเลยครับแต่เวลาเปิดไม่ติดนะครับนะวิธีการก็ พอเปิดเข้ามาแล้วปรากฏว่าสายแพรนะครับตัวสวิตช์เนี่ยขาดนะครับแล้วก็มาต่อสายแพรกันนะครับก็ มาทำให้ดูกันครับ กล้องซูมใกล้ๆ โอเค จะได้เห็นนะ เดิมตะกัวเข้าไปก่อน โอเค อันนี้ตัวนี้ นี่เราลอกออกมา อันนี้ ของมีคมพวกนี้ต้องระวังนะไม่ระวังไม่ได้ขาด ไอแผ่นนี้ไปไหนแผ่นหนึ่งอะเห็นไหม อยู่ไหม เจนตะกัวเข้าไป โอเค ปึ๊บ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  พอเวลาใส่อย่างนี้ จริงมันต้องใช้เทปนะ เรียบร้อย โอเค
ก็ละ
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ มาถึงเนี่ยชาร์จแบตเข้าปกติเลยนะครับ แต่ว่ากดเปิดไม่ได้นะครับ นี่ก็ เปลี่ยนปุ่มให้ใหม่นะครับ สวิตช์ใหม่ นะครับนี่ครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เปิดติดปกติลองปิดเปิดดูนี่ครับ Samsung Pay นะครับ ได้ทุกปุ่มครับปึ๊บ ในปิดเครื่องปึ๊บ ลองเปิดให้ดู ปึ๊บ
ใส่ต้องใส่
นี่ฮะเปิดติดแล้ว มาแล้ว นี่ครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ลองบูตก่อน นี่ครับ นี่เรียบร้อย เปิดเครื่องใหม่ๆนี่จะทัดไม่ค่อยนี่นะครับยัง ค้างอยู่ นี่ครับ เรียบร้อยครับก็มีอาการแบตหมดไวนิดนึงครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่คือโทรศัพท์ซัมซุงเนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์ซัมซุงนาฬิกาซัมซุงเนี่ย ใช้งานเนี่ยนะครับวัน2วันนะครับเต็มที่นะครับใช้งานเชื่อมต่อเยอะๆเนี่ย วัน2วันเนี่ยนะครับ3วันอย่างเก่งนะเพราะว่ามันใช้ได้แค่นี้แหละนะครับ ไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆนะมันอยู่ที่ระบบของเขามาซ่อมก็ส่งมาได้นะครับติดต่อที่โปรไฟล์นะครับก็มีที่อยู่มีช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับก็ส่งมาได้ครับขอบคุณครับ